สวัสดีครับ พุงนิ่มชวนเลี้ยงมดนะครับ วันนี้ก็มาสอนวิธีการทำรังมดแบบเบื้องต้น แต่เป็นรังมดสำหรับมด semi ก็คือมดที่เราต้องออกหาอาหารด้วยในระหว่างช่วงวางไข่ คือเราต้องมีพื้นที่ให้มันหาอาหาร แล้วก็มดพวกแบบมดธรรมดาพวกฟูลี่มีมดงานแล้วเนี่ยเราอยากให้มันออกมาเดินเล่นได้ เรามาดูวิธีการทำเลยนะครับ ก็วิธีการทำเนี่ยก็จะมีหลอดทดลองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะมีกล่องขนาดเล็ก กล่องถ้วยน้ำจิ้มก็ได้ง่ายๆแต่นี่คือผมหาถ้วยน้ำจิ้มไม่เจอพอดีก็เลยเอากล่องใหญ่มาหน่อย แล้วก็มีฝาปิดด้วยนะครับ อย่าลืมว่าต้องมีฝาปิดนะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมดมันหนีอ่าอย่างแรกคือเราก็เอาหลอดทดลองเนี่ยทิ่มเข้าไปในนี้ให้ได้ เจาะรูให้มันเป็นวงกลม แล้วก็ทิ่มเข้าไป ระวังอย่าเจาะรูให้มันใหญ่เกินไปนะครับ เดี๋ยวมดมันจะหนีไปได้ อุ้ย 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 พลาสติกค่อนข้างกรอบไปหน่อย รูใหญ่เลย ก็เนื่องจากว่าไปเจาะรูมันแล้วมันดันกลายเป็นรูใหญ่ขึ้นมา วิธีการแก้ไขเนี่ยที่จริงผมแนะนำเป็นปืนกาวอะครับ ยิงเข้าไปเลยจะดีกว่า แต่นี่คือผมทำแค่ชั่วคราวเฉยๆนะ เพราะว่าผมยังไม่เจอพวกมดพวกนี้ก็ง่ายๆที่สุดก็คือใช้พลาสเตอร์เนี่ยเทปใสเนี่ยแปะเอา แต่เทปใสเนี่ยถ้าเกิดเจอมดที่แบบชอบคุยชอบกัด มันก็ทะลุได้เหมือนกัน ส่วนด้านในเนี่ยเราจะใช้ดินใส่ลงไปหรือใช้ปูนใส่ลงไปก็ได้เหมือนกันแต่ทีนี้จะบอกนิดนึงว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ดินใส่ลงไปเนี่ยอย่าใส่เยอะ เพราะมันใส่เยอะเนี่ยมดจะย้ายรังออกมาข้างนอกแล้วทำรังในดินแทนงั้นให้เราใส่น้อยๆไว้อย่าใส่เยอะนะ
สำหรับการเทปูนปลาสเตอร์เนี่ยก็คือผสมน้ำแล้วก็เทธรรมดาเลย เพียงแต่ว่าหลอดทดลองเนี่ยผมแนะนำว่าให้พันพลาสติกไว้ก่อนกันปูนปลาสเตอร์เปื้อนหลอดทดลองนะครับ แล้วก็อย่าลืมใส่ที่ให้อาหารที่ให้น้ำด้วยนะครับ หลังจากปูนปลาสเตอร์แห้งเนี่ยแล้วก็เอาหลอดทดลองออกจากพลาสติกก็สามารถใช้งานได้เลย
โอเคครับ ก็สำหรับรังมดแบบมี Open World ในตัวเล็กๆ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้กันนะครับ ขอบคุณครับ